ข่าวสารที่เราเสพกันอยู่ทุกวันนี้มีความรวดเร็วมาก อาจจะทันใจใครหลายคนทำให้เราเห็นแต่ด้านดีของเทคโนโลยีสมัยใหม่ แต่เคยสงสัยหรือไม่ว่าความรวดเร็วต้องแลกมาด้วยอะไรบ้าง ในอดีตผู้คนรับข่าวสารจากสื่อดั้งเดิม นั่นก็คือ หนังสือพิมพ์ วิทยุ และโทรทัศน์ โทรทัศน์ โทรทัศน์ ข้อมูลข่าวสารที่จะถูกนำเสนอจะต้องผ่านกระบวนการตรวจสอบความถูกต้องหลายขั้นตอน เช่น การหาข้อมูล การรวบรวมข้อมูล การเรียบเรียง และการตรวจสอบ ก่อนจะถูกเผยแพร่สู่สาธารณะ จึงต้องใช้เวลาในการตระเตรียมข้อมูล แต่ในปัจจุบันสื่ออินเทอร์เน็ตเข้ามามีบทบาทต่อผู้คนในสังคมเป็นอย่างมาก เห็นได้จากสิ่งของประจำตัวที่ทุกคนขาดไม่ได้ นั่นก็คือโทรศัพท์มือถือประเภทสมาร์ทโฟน ที่สามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้ การใช้อินเทอร์เน็ตในการเผยแพร่ข่าวสาร เป็นวิธีที่รวดเร็วทันใจ เช่น การแชร์ข่าวผ่าน Facebook ที่สามารถรายงานข่าวสารได้วินาทีต่อวินาที แต่สิ่งที่ต้องแลกมาคือความถูกต้องของข้อมูล อย่างเช่น ความผิดพลาดในการรายงานข่าวเหตุการณ์แก๊สดับเพลิงรั่วที่สำนักงานใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์ มีการรายงานว่าเป็นเหตุการณ์เพลิงไหม้ มีผู้ตายจำนวนมาก บางก็ว่าเพลิงไหม้มีสาเหตุมาจากการใช้ยากันยุงผิดประเภท บางก็ว่ามีสาเหตุจากการระเบิดของแก๊สไฮโดรเจน ทั้งที่จริงแล้ว ไม่มีเพลิงไหม้หรือระเบิด แต่เป็นอุบัติเหตุจากการปรับปรุงระบบป้องกันเพลิงไหม้ จึงไปกระตุ้นให้สารดับเพลิงทำงาน มีผู้เสียชีวิตเพียง 8 ราย จากที่ข่าวรายงานว่า 10 ราย การตายเกิดจากการสูดแก๊สไพโรเจนเข้าไปมาก ไม่ได้เกิดจากการขาดออกซิเจน เว็บข่าวจะมีการแก้ไขข่าวอยู่ตลอดเวลา จะเห็นได้ว่ายิ่งเผยแพร่เร็ว ก็ยิ่งมีโอกาสผิดมาก ดังนั้นเราควรรู้แนวทางการใช้สื่ออย่างรู้เท่าทัน ดังนี้ การเลือกรับข่าวสาร ให้ดูแหล่งข่าวว่าน่าเชื่อถือเพียงใด เช่น การตรวจสอบให้แน่ใจว่าเพจเป็นเพจจริงหรือเพจปลอม เลือกรับข่าวสารจากหลากหลายแหล่ง เพื่อนำมาเปรียบเทียบกัน ตีความ วิเคราะห์ แยกแยะ ประเมิน เนื้อหาข่าวสารได้อย่างมีสติ สามารถตั้งคำถามได้ว่า สื่อต้องการอะไรจากเรา อย่าเชื่ออะไรง่ายๆ ให้ใจเย็น คิดให้ดีก่อนแชร์หรือ
แชร์
ไม่แชร์
โต้ตอบ
แชร์
ไม่แชร์
แชร์
ไม่แชร์
แชร์
ไม่แชร์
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 การเผยแพร่ข่าวและแชร์ข่าวผิดๆ อาจส่งผลให้เกิดความเสื่อมเสีย ความอับอาย ความเข้าใจผิด และปัญหาอื่นๆ ให้แก่ผู้เกี่ยวข้องและผู้รับสาร หรือแม้กระทั่งผู้เผยแพร่สารเอง การรู้เท่าทันข่าวออนไลน์จึงเป็นเรื่องที่ควรจะให้ความสำคัญ ขอขอบพระคุณ และสวัสดีค่ะ